มาดูพัฒนาการนะครับ หลังจากที่อาจารย์เต้านะครับ มาสอนให้นะครับโอ้ ศิษย์มีครูแล้วนะครับตอนนี้ลุงหยก เป็นศิษย์มีครูแล้วนะครับ อันนี้เล่น หนึ่งใบแดงนะครับ กับลุงพลเจ้าเก่าขาประจำ อาจารย์บอกว่าห้ามเฮ้ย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 อย่าทำค่อย ห้ามสายไม้นะครับโหเราฝึกเมื่อวานก็ ฝึกไป3 ชั่วโมง วันนี้ก็ฉะเลยร้อนวิชาแบบร้อนวิชาจะๆเลยนะครับ ดู โอ้โห เอฟ
ดูนี่คืออะไร
เขามาสอนเหลี่ยมกันเหลี่ยมเข้าลูกให้นะครับก็รอดูว่าผมจะ ฉะลุงพลได้หรือเปล่าอันนี้เล่นเด้งด้วยนะครับ จะกันยังไง มีการมองไว้ก่อน
ขาว
กันดีอ่ะกึ่งยิงกึ่งกันนะครับพี่ๆดู ลุงหยกศิษย์มีครู อย่าทำคอย
เอาให้เลือกเอา
โอ้โห ให้เลือกเลยนะครับ
มีให้เลือกหลายลูก
โอ้โห เพียบเลยฮะ เอา ลูกไกลๆนี่แหละ
มึงมีครูบอกให้สกรูไว้ก่อน
โอ้โห แต่ข้าวหมูก็ยังดีครับ ข้าวหมูก็ถือว่าพอใจ
วางฝ่าย
ลุงพลก็ถึงก็ฝ่อเลยนะครับเจอศิษย์มีครูเข้าไป
บางฝ่ายอะไรนะ
โอ้โหกลางรูกลางรูที่หนึ่ง เฮ้ย โอ้โหเฮียแหว โอ้โหตีกันลูกนี้ ตีกันไว้ก่อน ลุงหยกน้ำหนึ่งนะครับเฮ้ย เราใจความมั่นใจ 700% ในวันนี้ ทุกลูกเราต้องกันนะครับ ลูกนี้ก็ข่าวก็จะมาติดชิ่งประมาณนี้ อาจารย์บอกให้ตีไซส์ครับ โอ้โหเกือบเข้าด้วย ดูข่าวนะครับการทางกัน สุดๆวันนี้สุดๆขนาดลุงพลยังกลัว
กลัวแล้ว
เนี่ยลุงพลยังร้องว่ากลัวแล้วกลัวแล้ว
นิดเดียว
เอากันแบบ เอากันขั้นเทพเลยนะครับ โอ้โห เราลูกนี้อาจารย์บอกไม่ให้สู้ ลูก50-50นะครับอาจารย์บอกว่าถ้า50-50นี่ กันเถอะยก นะถ้ายกไม่กัน ตังมีเท่าไหร่ยกก็หมดนะ
แล้วเลือดมันหายยัง
เฮ้ยกันแบบนี้โอ้ยเกือบไป โอ้อ่านทางข่าวพลาดนะครับ โอ้โหอะไรวะ ขนาดกัน โอ้โคตรฟุกเลยโอ้หาย โอ้ลุงพลฟุกจริงๆโอ้ขนาดกันแม่งหมดโต๊ะไทยโต๊ะ
โอ้โห
อย่าทำคอย
อ่อนวิชาเลย
โอ้ กันแม่งอย่างตึง กันครับ เชื่อคำอาจารย์เชื่อคำอาจารย์ถ้าหยกสู้ทุกลูกหยกจะเอาเงินจากไหนมานักหนา ลูกนี้ก็ไม่สู้นะครับการไปติดชิ่งถ้าลงอีกยอมอะถ้าลงปุ๊บยอมเลยอีลูกนี้นะ หยกยอม <laughs> อันขนาดนี้ถ้าลงอีกยอมแพ้ มา เอาเหลี่ยม สวบ โอ้มันขบเนี่ยว่ะพี่ แม่งกับโดนลุงพล ทวบ
โอ้ขบพอดี
ก็ยังถือว่าอยู่ในหมู่นะครับ นะไม่ยิงห่างเหมือนแต่ก่อนถ้าแต่ก่อนนี่ห่าง2 คืบ อย่าทำค่อย ออกมาสิออก ถ้าลูกอย่างนี้อาจารย์บอกห้ามพลาดนะโยก
พาเป็นตายตรงเนี้ยกิ๊กไงก็กิ๊ก
จะพลาดได้ยังไงแล้วศิษย์มีครู อันนี้นะครับอาจารย์บอกให้ติดไฟนิดนึง ติดสายแบบนี้แล้วก็จะหยุดตรงนี้
โอ้โหตรงเป๊ะเลยเหลือง
สอง เอาเหลี่ยมความนะ โอ้โหเฮ้ยอย่า โอ้โห ได้ทั้งคู่นะครับ เหลือหนึ่งนะพี่ เหลือหนึ่ง ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับเมื่อกี้ผมว่านะ ลุงพลยิงห่างแล้ว เอาวางมือง่ายนะครับ เฮ้ย ดีมากแม่นมากแม่นที่สุด
ฟุกตลอด
สอง
อาจารย์เขาสอนอย่างนี้ลูกฟุกอย่างนี้หรือเปล่า
ลูกพุกมันเหลี่ยมผม
อาจารย์ก็สอนด้วยใช่ไหมลูกฟุกเนี่ย
ลูกพุกอาจจะไม่สนโอ้ยสามแม่นจริงๆกันครับลูกนี้นะครับ
กิ๊ก
แม่งเอ้ยก็ผิดเหลี่ยม กับลุงรู ตามไหมพี่ กิ๊กเลย มาอาจารย์บอกลูกแบบนี้ต้องให้ 100% นะโยก ถ้าลุงโยกไป 100% ลุงโยกก็ขนเงินมา
เอาไปเด็กกินเหล้าไปเด็ก
ลุงพลมีการไอ สี่ถึงขั้นไอ ชัวร์ ห้า ห้า ห้ายกสิทธิ์มีครู เอาเข้าเหลี่ยม บวบ โอ้เฮ้ยอะไรวะเราก็ว่ายิงตรงแล้วนะ
โอ้ดีครับ
เราก็ว่ายิงตรงนี่ว่ามันจะเฮ้ยแต่ก็ห้าแล้วครับ บอกแล้ว
เอ้าแรงอีกแล้ว
สิทธิ์มีครูเบรกเบรก
ได้จอดหลุมล่างอีกแล้ว
เอาเลย เอาแหมเกือบนะ อาจารย์บอกว่า ให้การแบบนี้ อาจารย์สอนไว้ มั่นใจขึ้นเยอะนะครับมั่นใจขึ้น 700% นะ ยกสิทธิ์จันเต้า สุโขทัย โอเค หก เจ็ดโอ้ยเอ้ยโอ้
เดี๋ยวสาม
สามโอ้ เซ็งว่ะโอ้ โคตรแม่น
ติดนี่
โอ้ เหลือสามเลย โอ้โห โอ้ยโอ้ยละสอง อะไรวะคุณพลเริ่มกันนำ โอ้ยเหลืออะไร
เหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งโอ้ยยุ่งแล้ว
หาย
อย่าทำคอยโหเตะมากินด้วย เอาวะ สะบัดหมุกหน่อยเถอะ โอ้ ไม่มีบัตรไม่มีเบิดเลยสวยด้วยโอ้จักก็ได้5 เม็ดนะ โอ้
หนึ่ง
เจอลุงพล เล่นมนต์คาถาเข้าไปแล้ว
โอ้โห
ขาว่าไงพี่
ใช้เล็กก็ไม่ใช้อ่ะ มันหนึ่งละ
โอ้เซ็งเลยอะ โอ้ย หาย โอ้ยไม่ งงตัวเองเลยลูกเนี้ย
ลูกนี้ไม่ได้กะเช็ดเลย
งงตัวเองงงตัวเองเลย
แป๊ดไปเฉยๆนะ มา
ขาวไป ขาวไปแน่จริงไปที่โธ่ไหนนะ แน่จริงไปโธ่เฮ้ย อย่าทำคอยเด้งขึ้นมาหลุดกลาง
เอ้า
อย่าทำคอย
โอ้โดนเช็ดหลุมกลางอีกตัวเอ้ย
เอาเหลี่ยม
ไม่ใช่หลุมกลางเหรอ
เอาเหลี่ยมแล้วนะครับ บัว มันใจมาก
5 เมตร
5 เม็ดในเม็ดก็ยังดี นะครับฝีมือผมก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ ลุงหยกศิษย์อาจารย์เต้าสุโขทัยนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจ เล่นต่อ เดี๋ยวติดตาม EP ต่อไป